ไรอัน การ์เซีย เวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์ บิ๊กไฟท์ที่ทางโปรโมเตอร์รูปหล่อ ออสการ์ เดลาโฮยาอยากจัดขึ้น โดยล่าสุดนั้นออสการ์ เดลาโฮยาโปรโมเตอร์จาก Golden Boy Promotion ได้ออกมาเปิดใจว่าเขาสนใจที่จะจัดบิ๊กไฟท์ของสองนักชกซุปเปอร์สตาร์ชาวอเมริกัน ทั้งไรอัน การ์เซีย และเวอร์จิล ออร์ติสให้ได้ขึ้นชกฟาดปากกันจริงๆ แม้ว่าทั้งสองคนจะอยู่ต่างพิกัดน้ำหนักกันถึง2คลาสเลยทีเดียว และอีกเหตุผลก็คือทางไรอัน การ์เซีย ที่ยังอยู่ในช่วงบำบัดอาการคุ้มดีคุ้มร้ายของเขา และยังโดนโทษแบนจนถึงช่วงเมษายนในปีหน้าสำหรับทางไรอัน การ์เซีย และเวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์พวกเขาเคยชกกันในมวยสากลสมัครเล่นมาแล้วถึง2ครั้ง และในตอนนั้นเป็นทางไรอัน การ์เซีย เอาชนะไปได้ถึง2ครั้ง แต่ปัจจุบันเวอร์จิล ออร์ติสเขายังเป็นนักชกที่ไร้พ่าย ซึ่งทางผู้สันทัดกรณีในวงการมวย ยังได้ออกมาวิเคราะห์ว่า ไฟต์นี้ยังคงอีกยาวไกลจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น นั่นก็คือทางไรอัน การ์เซียยังโดนโทษแบนจนถึงเดือนเมษายนในปีหน้า และเวอร์จิล ออร์ติสเอง เขาก็ยังขึ้นชกอยู่เรื่อยๆ และทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแปรสำคัญก็อยู่ที่ไรอัน การ์เซีย ว่าเขาจะพร้อมขึ้นบนสังเวียนได้ในช่วงไหนนั่นเอง